ใช่ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ไปเบิ่ง
ผมเคยเปลี่ยน
ใส่ของหยังครับ
รอบที่แล้วใส่ของเดวี่
วาโวลีนไว้ วาโวลีนจะมีอยู่3ตัวครับ
ผมจำไว้รอบที่แล้วใส่สูตรเบอร์อะไรวะ เบอร์โล่ครับเบอร์
หมื่นทุกเบอร์แต่ตัวนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์ตัวนี้เป็นสังเคราะห์ร้อย
รอบที่แล้วเปลี่ยนที่ซีนี่มาจากผมจำบ่ได้แต่เปลี่ยนของแบรนด์
เอาเบอร์เก่าครับเอาตัวเก่าบ่หรือ
แม่นๆตัวเก่า
ตัวเก่าเนาะได้ สวัสดีครับพบกับผมนะครับสร้างไฟนัดอะไหล่ซิ่งมันนี้ ออนิว 1.9 นะครับมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเป็นน้ำมันเครื่อง 10W30 เป็นเกรดกึ่งสังเคราะห์ของวาโวลีนนะครับพร้อมกรองเครื่อง โอเคนะครับก็จะมีเช็คเป่าให้นะครับก็คือพวกใส่กรองอากาศนะครับเป่าใส่กรองอากาศเช็คพวก น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกประมาณนี้นะครับเติมลมยางเช็คลมยางประมาณนี้นะครับบริการของทางร้านในส่วนนี้ก็คือเช็คให้ฟรีนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องของเก่าออกก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวถ่ายออกเลย นะครับในส่วนน้ำมันเครื่องก็จะมีเสื้อร้านให้นะครับเสื้อร้านแถมให้ตัวหนึ่งนะครับในรายการของวาโวลีนกับลิควิดโมลีนะครับที่แถมเสื้อ เดี๋ยวจัดการให้ครับ นะครับบริการทางร้านก็จะทำการดูดแบบนี้นะครับดูดน้ำมันเครื่อง จะเป็นท่อดูดคือจะพยายามดูดน้ำมันเก่าออกให้เบิดนะครับ พวกที่มันหลงเหลืออยู่ใต้ท้องอ่างนะครับก็จะดูดออกให้เบิด นะครับหลังจากที่ปิดท้องอ่างแล้วก็จะทำการ mark นะครับก็คือจะขีด mark นี่ครับคือย่ำแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเติมเลย เดี๋ยวทำการเติมเลยนะครับ วาโวลีน โอ้ นี่ครับก็จะมี เช็คน้ำมันเบรกให้ด้วยนะครับ แต่ว่านี่เบิ่งด้วยสายตานะครับน้ำมันเริ่ม ดำสกปรกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดู
บอกว่าไหนแล้วมันเปลี่ยนหรอ
นี่นะครับ น้ำมันเบรกเริ่ม เบิดคุณภาพแล้วนะครับก็คือนี่จะขึ้นกากบาท 4.0% นะครับถ้าแบบดีๆหรือน้ำมันใหม่เลยจะอยู่ประมาณ0 ถึง 2.5 นะครับ ตัวนี้ น้ำมันเบรกเริ่ม จะบ่ดีนะครับ โอเค น้ำยาหล่อเย็นก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ เดี๋ยวสตาร์ท run-in เช็คระดับน้ำมันเครื่องเลย เดี๋ยวจะเช็ค ลมยางนั้นนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นบริการเสริม เช็คทั้ง4ล้อนะครับว่าลมยาง อยู่สม่ำเสมอกันหมดนะครับถ้าขาดหรือว่าซึมก็จะแจ้งลูกค้าเติมให้นะครับ นะครับหลังจากที่สตาร์ท run-in ก็จะ สักพักนะครับก็จะเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระดับน้ำมันเครื่อง นะครับนี่น้ำมันใหม่เติมไปอยู่ในค่าที่มาตรฐานนะครับขีดที่2ข้างบนนะครับ เช็คทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะ มีเก็บรายละเอียดทำความสะอาดนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวจะส่งงานลูกค้าเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจงานเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือว่าเช็คระยะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีนะครับโอเค